คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อนุมัติแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อให้หน่วยงานทุกภาคส่วนใช้เป็นกลไกในการขับเคลื่อนการจัดการความเสี่ยงจากสาธารณภัยของประเทศให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน และเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ภายใต้วิสัยทัศน์ สังคมไทยสามารถลดความเสี่ยงเดิม ป้องกันความเสี่ยงใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้ประเทศมีความมั่นคงอย่างปลอดภัยและยั่งยืน แผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติฉบับนี้จัดทำขึ้นภายใต้หลักคิด Smart ดี อาร์ เอ็ม for ทรี เอส ประกอบด้วย สอง ส่วน ห้า ยุทธศาสตร์ ส่วนที่ หนึ่ง การลดความเสี่ยงจากสาธารณภัยให้มีประสิทธิภาพ หรือส่วนการพัฒนาประกอบด้วย สาม ยุทธศาสตร์ ได้แก่ ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง การมุ่งเน้นการลดความเสี่ยงจากสาธารณภัย ใช้แนวคิด Disaster Risk Reduction ดี อาร์ อาร์ ทำให้เกิดความเข้าใจความเสี่ยงจากสาธารณภัย สร้างภูมิคุ้มกันในการเตรียมพร้อมรับมือ และสามารถฟื้นคืนกลับสู่สภาวะปกติได้อย่างรวดเร็ว พัฒนาความพร้อมรับมือให้แก่หน่วยงานทุกระดับ ด้วยการจัดให้มีระบบการประเมินความเสี่ยงจากสาธารณภัย นำไปสู่การจัดทำแผนที่เสี่ยงภัย Risk Map พัฒนามาตรการลดความเสี่ยงจากสาธารณภัยที่มีอยู่เดิม และป้องกันความเสี่ยงใหม่ด้วยการฝึกเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในการแจ้งเตือนภัยให้ถึงประชาชน ร่วมกับการแก้ไขปัญหาที่อาศัยธรรมชาติเป็นพื้นฐาน Nature Based Solutions ทั้งการหลีกเลี่ยงความเสี่ยง การป้องกันและลดผลกระทบจากความเสี่ยง การถ่ายโอนความเสี่ยงและการยอมรับความเสี่ยง และการทดสอบมาตรการด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตามความเหมาะสมและความจำเป็นของหน่วยงาน เพิ่มศักยภาพการป้องกัน ลดความล่อแหลมและความเปราะบางที่มีอยู่ในทุกสังคม ยุทธศาสตร์ที่ สอง การเพิ่มประสิทธิภาพระบบบริหารจัดการ และประยุกต์ใช้นวัตกรรมด้านสาธารณภัย ใช้แนวคิด Administration and Innovation ในการจัดการความเสี่ยงจากสาธารณภัยแบบอัจฉริยะ เพื่อให้ทุกภาคส่วนรู้เท่าทันภัย และมีภูมิคุ้มกันจากสาธารณภัย รวมถึงประยุกต์ใช้นวัตกรรมในการจัดการความเสี่ยงจากสาธารณภัย และเพิ่มทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลด้านสาธารณภัยเชื่อมโยงกับการพัฒนาประเทศตามนโยบายประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ด้วยการพัฒนาระบบสารสนเทศ การจัดทำแพลตฟอร์มด้านการจัดการความเสี่ยงจากสาธารณภัย พัฒนาระบบวิเคราะห์และประมวลผลจากคลังข้อมูลสาธารณภัยที่จัดเก็บอย่างมีมาตรฐานเดียวกัน การพัฒนารูปแบบการสื่อสารให้ทันต่อสถานการณ์ผ่านสื่อออนไลน์หรือแอปพลิเคชัน รวมถึงการพัฒนาระบบเตือนภัยแบบครบวงจร End-to-End Early Warning System ที่สามารถแจ้งเตือนภัยได้หลากหลายประเภทภัย ยุทธศาสตร์ที่ สาม การส่งเสริมความเป็นหุ้นส่วนระหว่างประเทศในการจัดการความเสี่ยงจากสาธารณภัย ใช้แนวคิด Partnership ด้วยกลไกความร่วมมือในรูปแบบทวิภาคีและแบบพหุภาคี ตั้งแต่ระดับภูมิภาคอาเซียนจนถึงระดับโลก ส่งเสริมความเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ด้านการจัดการความเสี่ยงจากสาธารณภัย พัฒนาระบบประสานความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมที่มีเอกภาพตามหลักสากล ให้ประเทศไทยเป็นประเทศแกนนำด้านการจัดการความเสี่ยงจากสาธารณภัย ในการฝึกอบรมร่วมมือกับนานาชาติ ทั้งการรับและการให้ตามมาตรฐานสากล รวมทั้งความร่วมมือทางวิชาการ ส่วนที่ สอง การจัดการสาธารณภัยให้มีมาตรฐานหรือส่วนการปฏิบัติการ ประกอบด้วย สอง ยุทธศาสตร์ ได้แก่ ยุทธศาสตร์ที่ สี่ การจัดการในภาวะฉุกเฉินแบบบูรณาการ ใช้แนวคิด Emergency Management ที่มีความเป็นมาตรฐาน เอกภาพและยืดหยุ่นขององค์กรปฏิบัติในภาวะฉุกเฉินทุกระดับของประเทศ ให้เป็นศูนย์กลางในการดำเนินงาน ควบคุม กำกับ สังเคราะห์ ประสานการปฏิบัติจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ยุทธศาสตร์ที่ ห้า การเพิ่มประสิทธิภาพการฟื้นฟูอย่างยั่งยืน ใช้แนวคิด Build Back Better ในการฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยให้มีการซ่อมสร้างและฟื้นสภาพให้กลับคืนสู่สภาวะปกติโดยเร็ว หรือให้ดีกว่าและปลอดภัยกว่าเดิม สู่สังคม Next Normal หรือรู้ก่อน รุกก่อน และรู้เท่าทันภัย ด้วยการประเมินความเสียหายและความต้องการความช่วยเหลือ และการประเมินความต้องการหลังเกิดสาธารณภัย นำไปสู่การจัดทำกรอบการฟื้นฟูหลังเกิดสาธารณภัย จัดสรรงบประมาณที่เหมาะสมและคุ้มค่าต่อการลงทุน หากทุกภาคส่วนร่วมประสานพลังขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การจัดการความเสี่ยงจากสาธารณภัย ภายใต้แผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อย่างบูรณาการและมีประสิทธิภาพ จะนำไปสู่การลดความเสี่ยงเดิม ป้องกันความเสี่ยงใหม่ สู่สังคมเท่าทันภัย ด้วยแผน ปภ.ชาติ